คือสาเหตุที่มันเกิด number 60 ขึ้นเนี่ย มันมาจากการที่เราเริ่มทำงานใน งานที่มันเป็นงานสร้างสรรค์ นะครับพอเราเริ่มทำงานที่เป็นงานสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ มันมีความจำเป็นมากเลยฮะที่มันเหมือนกับเราต้องมีลายเซ็นของตัวเองมีรูปแบบและวิธีการงานของตัวเอง นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมไม่เคยคิดถึงเรื่อง number 60 เลยแล้วก็ถึงเรื่องของการสร้างสรรค์เลย นะครับจนสร้าง company ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยประมาณ ผมคิดว่าเข้าประมาณปีที่เกือบ10แหละของ company นะครับแล้วเราเริ่มมองเห็นพอผมไปนั่งวิเคราะห์ดูเนี่ยผมมองเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเติบโตมากับนักเต้นที่ในสายประเพณีเนี่ยมักจะจบอาชีพของตัวเองลงเนี่ยในอายุประมาณ 40 45 50 นะฮะซึ่งแบบ 50 ได้หายากมากผมก็ถามคำถามว่าจริงๆแล้วทำไมมันถึงต้องยุติในเวลาเดียวกันหรือใกล้ๆกันทั้งหมดก็ไปนั่งทำความเข้าใจดูแล้วก็มองเห็นว่าอ๋อ งาน ที่เป็นคนสร้างสรรค์งานศิลปะแบบร่วมสมัยในสาย ที่โตมากับงานแบบประเพณีเนี่ย มันเติบโตมากับชุดคิดก่อนหน้าที่เป็น contemporary เนี่ยก็คือไอ้ deconstruction เนี่ยก็คือการถอดรื้อระบบโครงสร้างทางศิลปะหรือถอดรื้อโครงสร้างอะไรก็แล้วแต่แล้วก็หยิบจับเอารูปแบบงานที่มันเป็นงานแบบวัฒนธรรมเดิมฮะ เปลี่ยนมันใหม่ material มันใหม่จากที่มันเคยถูกสร้างเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติก็มาเป็นพลาสติกแทนเป็นโลหะแทนแต่ว่าไอ้ฟอร์มวิธีการมันเหมือนเดิมหมดอันนี้มันก็เป็นการ เปลี่ยนแค่ material มันเฉย ตอนแรกผมเองเนี่ยก็คิดว่าผมเนี่ยเป็นนักสร้างสรรค์แล้วเป็นนักออกแบบท่าเต้นแล้วแล้วก็ทำงานศิลปะแล้วพอเราไปนั่งดูแล้วเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ เราเนี่ยไปเอาหนังใหญ่มาทำเป็นงานศิลปะ เราไปเอาการแสดงพื้นบ้านมาเราไปเอาโขนมาเราไปเอานู่นนี่มา เฮ้ยมันหมดแล้ว ไม่มันหมดอ่ะคือไอ้สิ่งที่มันมีอยู่เดิมเราเอามาใช้มันจนหมดแล้ว ทีเนี้ยมันก็เลย มาเป็นถึงบางอ้อว่าอ๋อจริงๆแล้วเราไม่ใช่เลยเรายังไม่ใช่เป็นคนทำงานศิลปะจริงๆเรายังไม่ใช่ศิลปินจริงๆเราเพียงแค่หยิบจับมันมาเพื่อถอดรื้อมันแล้วก็เปลี่ยนไอ้ material มันใหม่เปลี่ยนอะไรมันใหม่เท่านั้นเองเอ๊ะแล้วยังไงล่ะ มันถึงจะเกิดสิ่งที่มันเป็นเราได้แล้วก็วิธีการของเราได้มันก็นำพาไปสู่ว่าเฮ้ยเราต้องหาสิ่งที่เราเรียกว่าชุดองค์ความรู้ของเราเองที่มันคิดโดยเราที่มันสร้างโดยเรามันเหมือนกับ ถ้าผมย้อนกลับไปเนี่ยในนักออกแบบท่าเต้นมันจะมีคนเต็มไปหมดเลยที่มันเป็นแบบว่า คนที่คิดทุกอย่างเองแล้วมันก็ยืนยาวมาจนถึงวันนี้ยกตัวอย่างเช่นนิจินสกี้สยามนะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าวาลาฟนิจินสกี้เป็นคนที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นและเป็นนักคิดที่มันเหมือนกับพาเราเลยฮะในขณะที่ทุกคนเนี่ยทำให้นักเต้นบัลเล่ลอยตัวอย่างที่เรารู้สึกนะฮะลอยสวยสูงไม่ฮะแต่นิชินสกี้ทำให้ทุกคนเตี้ยลงย่อลงเหมือนเอเชียแล้วก็ทำให้นักเต้นกลายเป็น2มิติสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ เป็นเหมือนกับข้อมูลที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มรับรู้ว่าเราต้องค้นหา แล้วมันก็ผ่านขบวนการของการทำ research ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆ เพื่อต้องการที่จะหานะรูปแบบของตัวเองให้ได้ ในตอนแรกอะครับมันไม่ได้เรียกว่า number 60 ครับ มันเรียกว่าถอดความเทพนม นะเทพนมเนี่ยมันก็คือท่ารำท่าที่หนึ่งในแม่บทใหญ่ ซึ่งเป็นท่ารำพื้นฐานของนักเรียนนาฏศิลป์ทุกคนที่จะต้องเรียน ถ้าใครเรียนตัวพระกับตัวนางจะต้องเรียนอันนี้ แล้วถามว่าแม่บทใหญ่มันคืออะไร มันเหมือนกับ เราต้องเรียนสุคูณนะครับ เราต้องเรียนบวกเลข ถ้ามันไม่เรียนตัวนี้มันรำไม่ได้ เพราะท่ารำที่อยู่ทั้งหมดเนี่ย มันจะอยู่ในไอ้แม่บทใหญ่นี้ทั้งหมดเลย เท่ากับว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็น key เลยฮะ มันเป็น key หัวใจสำคัญเลยว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าผมสามารถที่จะทำความเข้าใจกับมันได้ แสดงว่าผมจะต้องถอดรหัสมันออกมาให้ได้ มันก็นำพาไปสู่ขบวนการของการนั่งทำความเข้าใจ แล้วเขียนไดอะแกรมขึ้นมาใหม่ ทั้งหมด 59 ท่า เพื่อค้นหาหมายเลข 60 ให้ได้นะครับ